ด้วยกันเป็นหมู่คณะ
ครับผม
ที่แซมมี่ด้วย
ครับ
อันนี้ก็คือเป็น official เลยทางการเลย หลังจากที่สัมภาษณ์ไปแล้ว
เออ คือผมก็ตัวผมอะไปอยู่ในที่ที่
เขาอยู่
ไม่สามารถเจอเขาได้
<laughs>
กลับมาเพื่อทำคะแนนให้มากขึ้นครับผม
หวาน
จากที่สัมภาษณ์วันนั้นผมว่าไปที่ทางที่บวกครับ ระยะไหนอะผมว่าผมตอบไม่ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วผมว่าผมตอบไม่ได้ต้องให้อีกฝั่งนึงตอบแต่จากการที่เขาให้สัมภาษณ์รายการแฉวันนั้นเขาก็พูดถึงผมในแง่ดี
อ๋อ <laughs> ใจชื้นละ
อะไรนะครับ ผมว่าได้แหละต้องได้มากแหละ
อ่า
ครับ วันนั้นผม ดูผ่านโทรศัพท์นะ วันนั้นผมดูผ่านโทรศัพท์ผมน่า จะอยู่กองหรืออยู่ที่ไหนนะครับ
ไม่งั้นตอนนั้นที่ดูเราลุ้นคำตอบไหมว่ามันจะไปทิศทางไหน เรามีในใจมาว่ากี่ช้อย
เออ ไม่มีในใจว่ากี่ช้อยแต่ก็รู้แค่เป็นทิศทางบวก แล้วมันก็บวกจริงๆ
ไม่งั้นพี่ขอฟังคำตอบก่อนไหมที่เราลุ้นคำตอบที่เราคิดไปว่ามันจะต้องไปก่อนที่เขาจะตอบคำตอบในใจเราอะ
คำตอบในใจเราอันนั้นคือไม่มีเลยครับคือผมไม่ได้คิดไปก่อนล่วงหน้าเลยว่าเขาจะพูดถึงผมยังไง ครับแต่พอคำตอบออกเป็นบวกเราก็แบบโห ปลื้มปิ่ม
ใจพุ่งเหรอ
อะไรนะแบบพุ่งพล่านเลย
คำตอบไหนเล่าที่คำตอบของคนนี้คือคำตอบที่เขาตอบมาตอบว่า
เขาก็บอกว่าผม นิสัยดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้ว
เออ
ก็มีน่าจะ แนวว่านิสัยดีทัศนคติดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
พฤติกรรมเวลาเราอยู่กับเขามันอะไรชัดเจนขึ้นไหมว่าเขาคุยกับเราด้วย
ผมว่าเขาก็คุยกับผมมากขึ้นครับด้วยความที่พื้นฐานเขาอะเขาเป็นคนที่ไม่ได้ friendly มากขนาดนั้นแล้วเขาเป็นคนที่ นิ่งๆเนาะนิ่งๆหน้านิ่งๆแต่การที่เขาคุยกับเราเยอะขึ้นผมว่ามันก็เป็น แนวทางที่จะพัฒนาไปได้มากขึ้น
ไม่งั้นพี่ถามวันที่เราให้สัมภาษณ์เสร็จแล้วว่าเขามี feedback กลับมายังไง
วัน ที่ผมให้สัมภาษณ์เสร็จแล้ว เขาก็เดี๋ยวขอนึกก่อนนะ
หรือว่าเราคุยกับเขาทุกวันจนมันชินชาจนมันแบบว่า
ผม เขาบอกเขาก็อึ้งเหมือนกันที่ว่าแบบทำไมอยู่ถึงถามขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ผมก็บอกว่าผมก็บอกตามความจริงเขาบอกก็โอเค ก็โอเค
ต้นหอมเรื่อง
ทุกวันครับทุกวัน ทุกวันก็ อะไรนะครับ ไม่ต้องเป็นแฟนก็บอกฝันดี
อุ้ย น่ากลัว
มีครับมีบอกครับมีครับมีก็คุยกันทุกวันครับวันหนึ่งมากกว่าหนึ่งรอบ
โอ
เป็นแชทหรือว่าเป็นโทร้
ยมันจะบุก
เป็นแชท
เต็มที่เลยนะอีนี่
แล้วเป็นไงพอเราให้สัมภาษณ์ไปหลายคนรู้สึกว่าเชียร์
ครับ
อยากให้มันถึงคำว่าแฟนเร็ว
ใช่ทุกคนแบบให้กำลังใจผมว่าแบบเชียร์เชียร์เหมาะสมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ผมรู้สึกดีเพราะว่าก็เขาเป็นคนที่มีสเปคค่อนข้างสูง
ๆเอาแสดงว่าเรารู้
รู้แต่เราก็รู้ว่าเสียงไม่ผมก็ขอลอง
แสดงว่าแชมป์ก็ทำการบ้านในตัวของแซมมี่มาหมดแล้ว
ครับ ก็มีคำถามนะครับคำถามรอบตัวเขา
เราคิดว่าเรา
แล้วก็มีสื่อมา
เออ
ครับ
อืม
แล้วตัวเราอะคิดว่าโดนจีบถูกสักกี่ข้อในสเปคที่เขาเลือกไว้อะ มันมีอะไรบ้างอะนอกจากเป็นคนดีละ เขาจะต้องการอะไรอีก
ผมว่าทัศนคติการดูแล
อ่า อ่า
เราก็เป็นผู้ชายแมนๆผมว่าแบบความตรงความเป็นภาพบุรุษเราอาจจะเข้าเป้า
เออ
เออ
take care
ครับ ครับแล้วก็ไลฟ์สไตล์
อ่า
ครับ
เขาดู adventure อยู่นะ
ตอนนี้ก็เป็นเจ้าของเซิร์ฟเป็นเจ้าของร้านนะเป็นลูกค้า
อะไรนะ
เออแต่ว่าทุกอย่างไปหมดเลย แต่ตอนนี้มันติดตรงไหน
ผมว่าเวลาแหละผมว่าเวลา
เออ อืมอืม
ผมว่าอายุประมาณนี้แล้วอ่ะมันคง ไม่ได้มีอะไรที่จะเล่นๆแป๊บๆเพราะฉะนั้นเวลาที่ให้กันมันสำคัญมากกว่า
เอา เออ
เขาหายไปเลยอ่ะ พูดเล่น
อ้าว
มี
หรือว่าเรามีนัดเล่นเซิร์ฟกัน
ก็
ฝนมันตกโอเคหิมะตก
แต่ช่วงนี้ใช่ช่วงนี้ฝนตก
อ๋อก็เลยไม่ได้ไปบึงไม่ว่างมีกิจกรรมอื่นๆอีกไหมที่แบบว่าจะได้เจอกัน
ช่วงนี้ฝนตก แบบดำน้ำก็ผมอยากชวนเขาไปดำน้ำ
ว่าดำไม่ได้ มรสุม
แต่ช่วงนี้มรสุมเข้า
เออ
ไม่เป็นไร
อุปสรรคเยอะเนาะ
มันไม่เกี่ยวที่เราพูดไปนะไม่เกี่ยว
เราเข้าข้างตัวเองเต็มๆเลยแล้วเรากำลังแบบอะไรไม่ตรงเป้าเข้ามาเราก็อวยตัวเองอยู่
จริงๆแชมป์คิดว่าการที่เราให้สัมภาษณ์ไปมันแล้วอีกคนเขาจะมองอีกมุมว่าเป็นการกดดันเขาหรือเปล่าว่าเขาก็ตอบรับไหมตรงนี้แชมป์กังวลตรงนี้นะ
ผมว่าเขามีทัศนคติที่ไม่กดดันตัวเอง
อืม
เขาค่อนข้างสบาย
อืม
เขาสามารถผมว่าเขาโตพอที่จะมองได้ว่าอันนี้คือการบอกไปตรงๆไม่ได้กดดันนะเพราะว่าคุณก็มีสิทธิ์เลือกว่าคุณจะชอบเราหรือเปล่า
ชัดเจน
เราให้เกียรติเขาเพราะเราเป็นฝ่ายเข้าไปจีบเขา
แต่ตอนนี้พี่ถามแชมป์ว่าแชมป์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วกับการที่เป้าหมายมันพุ่งชนแล้ว
ผมว่าเกินครึ่งนะ ผมว่าเกินครึ่งแต่ก็ไม่รู้ว่าอีกครึ่งนึงมันจะยากหรือง่าย
ความ
ครึ่งหนึ่งจะยาวไหม
เออแต่พอเราพูดนั้นมันมีผลบวกมาเรารู้สึกดีใจกับคนที่มาเชียร์เราขนาด
ใช่ครับรู้สึกดีใจที่มีแต่คนเชียร์เราให้กำลังใจ
แต่ว่าสิ่งที่เรามองคือมองเขาเป็นผู้หญิงอ่อนโยน ก็จิตใจเขาเป็น
ใช่ ใช่
อ๋อแสดงว่าแชมป์ยืนยันตอนนี้เราไม่ได้มาเล่นๆ
โอ้ผมจริงจัง ผม30กว่าแล้วพี่31แล้วปีนี้ครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องของการสร้างอนาคตการสร้างครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
บอกคือแสดงว่าถ้าสมมติว่ามันได้คำว่าแฟนอาจจะแบบแต่งงานเลย
ผมว่ายังไม่รู้เลยอ่ะใช้เวลา ให้ไม่นานไม่นานเนาะ
สำหรับแผนการที่เราจะมีแฟนที่จะมองถึงอนาคตเรา มันต้องใช้เวลาอย่างไรในตัวส่วนตัวเราถ้าไม่ได้พูดกับแซมมี่เป็นโจทย์ ได้ไหม
ด
ส่วนตัวผมว่าการเป็น
ูก่อนดู แป๊บแป๊บแป๊บพี่ต้นแป๊บ
ลมใต้ปีก ให้กันและกันครับแล้วก็เป็นพลังบวกด้านจิตใจให้กันและกันเป็นความเข้าใจกันผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ
อืมแสดงว่าตอนนี้ชีวิตถ้าพูดถึงชีวิตแชมป์คือพร้อมที่จะมีครอบครัวแล้ว
พี่ต้นแล้วพี่ต้นแล้ว
ทุกอย่างพร้อมหมด
อ๋อดึงขวา
ถามว่าพร้อมไหมก็ประมาณหนึ่งครับประมาณ ครับแต่มันก็ยังไม่เต็ม100%
อืม
เขาโดน เขาโดนหลอกโอน
แต่มันตั้ง
เยอะ
ขวางทางเดินเขา
มีครับมีก็อย่างที่บอกไปครั้งที่แล้วคือก็มีการช่วยเขาติดต่อทนายครับแล้วก็ติดต่อทางตำรวจก็มีรุ่นพี่เป็นทางตำรวจครับก็ช่วยกัน ส่วนตอนนี้คดีก็
อืม
น่าจะคืบหน้าแล้วครับ
อืมเขาหน่อยมากนะเพราะว่ามันค่อนข้างยอด
น้อย ก็เยอะ คือเขาเจอ ผลกระทบแบบก่อนหน้าจะโดนหลอกก็แบบมีสุนัขเขาตาย
อืม
ใช่ก็นอยไปแล้วแล้วก็สตาร์ออกมาก็มีโดนโกงเพราะฉะนั้นมันก็เลยต่อกัน
อย่างในฐานะที่เราเป็นคนคุยกับเขาเราช่วยหิวใจเขายังไงบ้าง คน คนจีบในฐานะว่าที่แฟนอ่ะโอเคไหม
โอ้สาธุ
เออ เราฮิวใจเขายังไงบ้างหรือให้กำลังใจยังไงเพราะเขาต้องดิ่งมาก
ก็มี ให้กำลังใจไงบ้างก็ รับฟังเขาครับก็รับฟังเขาตอนที่เขาอยากพูดอยากระบายอยากสื่อสารออกมาประมาณนี้แล้วให้กำลังใจแล้วก็หาอะไรเขาฟังที่มันเป็นพลังบวก ครับแล้วเขาก็พูดอะไรที่เป็นเกี่ยวกับพลังบวกให้เขาฟัง
อย่างหลายคนสงสัยอยากจะเห็นรูปคู่
ครับ
มันไม่มีประกอบข่าว
ขอรูปหนึ่ง พอแล้วว่า
พี่ขอพี่เป็นคน
มา
อ๋อ ทำไมรูปมันมีเพลงอยู่
เอาก็พอเขาอนุญาตก่อน
อ๋อแต่มันมีใช่ไหมในสต็อกการเล่นเซิร์ฟกันแบบว่า
เออ
ฝึกซ้อม
ส่วนใหญ่เวลาเล่นเซิร์ฟมันจะเล่นคนเดียวไงพี่คนอีกคนนึงก็จะอยู่บนเรือใช่ไหมก็เล่นทีละคนทีละคน แต่มันก็มีการเล่นคู่เหมือนกัน
อ่ะ
แต่ก็ต้องรอเขาอนุญาตว่าเมื่อไหร่จะเขายอมให้เราเล่นคู่ได้
แสดงว่าในโทรศัพท์เราก็มีรูปในโทรศัพท์เรามีรูปไว้ใช่ไหมในแกลเลอรี่
ต้องรอคนหยุดก่อนแล้วไปเล่นใหม่
ก็ไม่แน่ เออ
รอบนี้ผมจะแบบกระโดดลงไปเล่นคู่ด้วยเลย
อืม ซึ่ง
เอาสู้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 อ่ะ
ซึ่งแสดงว่าก่อนปลายปีพี่คงได้สถานะแล้ว
ครับ
เอาครั้งหน้าครั้งหน้า
ผมก็ตอบไม่ได้นะ
อันนี้พี่ไม่กดดันพี่แค่บ่นวันนี้
ถ้าผม ฝันได้ผมก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นที่เราพูดไง แต่นี่มันคือความจริง
แสดงว่าเท่าที่เราคุยกับเขาเราไม่ได้กดดันเขา
เราต้องรอเขาด้วย ไม่ผมเป็นคนค่อนข้างชิลมาก
มีกดดันเขาอยู่
แต่ว่ามีพวกพี่นี่แหละมากดดัน ซึ่งผมไม่ต้องกดดันไงพวกพี่จะช่วยผมกดดันไง
แล้วเคยถามเขาไหมว่าเฮ้ยต้องประมาณไหนเขาเราถึงจะแบบ
เออหรือเขาวิเคราะห์ในการที่เราสัมภาษณ์ไปไหมว่าเออต้อง
ขยับ มันถึงจะแบบ
หรือว่าเขาปล่อย
ในการที่จะเลือก
ให้แชมป์ฟรีเลย ความรู้สึกพูดออกมาเลย
ก็พูดตามความปกติแหละครับเขาไม่ได้มาบอกว่าห้ามพูดนู่นพูดนี่ไม่ได้มาบอกอะไรครับ แต่เรื่องเวลาผมไม่เคยถามเพราะผมก็กลัวอย่างนี้นะกลัวแบบจะไปกดดันเขาจะไปเร่งรัดจนเกินไปก็ปล่อยให้มันแบบเป็นไป ตามที่มันควรจะเป็น
แล้วแสดงว่าตอนนี้เขาก็ดูเราอยู่
ใช่เขาจับตาดูเรา แต่มันเป็นข้อดีนะที่เขาดูเราอยู่เนี่ยเขาสนใจเรา
คือ
คือผมต้องห้ามตัวเองนะ
เออเหมือนนี้มีแต่บวก
หน้าสื่อเราพุ่งหาเขาเต็มที่แสดงว่าหลังบ้านน่าจะพุ่งไป
ครับหลังบ้านก็
หมายถึงว่าหลังไมค์เราก็แบบว่าเออสวัสดีก่อนเช้า
หรือว่า
พูดได้ก่อนนอน
คุณไนท์เล็ก
ก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆเพราะช่วงนี้ก็ผมก็ไม่ค่อยว่างด้วยละครก็เร่งถ่ายครับ ใกล้ปิดกล้องแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลา
แสดงว่าถ้าผ่านหน้ามรสุมไปแล้วรับรองเจอแน่
ยืนยันว่าแซมมี่ยังมาเรื่อย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเขาอยู่ไม่ต้องโทษผมนะห้ามโทษผม
อาจจะติดธุระ
ตอนนี้มันมรสุม
ใช่ช่วงนี้
อยากฝากบอกอะไร ผ่านสื่ออยากฝากบอกอะไรไหมหลายคนแบบดูอยู่ลุ้น
ก็ ฝากบอกว่าอะไร
สู้ต่อไปสู้ต่อไป
ช่วย
ให้กำลังใจ
ช่วยผมเชียร์ต่อไปนะครับผมแฟนคลับทุกท่านนะครับครับส่วนแซมมี่ก็ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ ช่วยเชียร์ผมด้วย ครับผมช่วยเชียร์ผมด้วย
ขอบคุณครับ
ค่ะ